สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววันนี้ส้มกับโจจะพาไปวัดไหน เดี๋ยวตามไปชมนะคะ แต่ก่อนจะชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ค่ะ และวัดที่จะพาไปวันนี้นะคะ ก็คือวัดครุฑธารามค่ะ อยู่ที่อยุธยานี่เองนะคะ จะสังเกตนะคะ พอเราขับรถเข้ามาเนาะ สิ่งที่สังเกตเห็นตอนแรกเลยก็คือพญาครุฑที่ประดิษฐานอยู่กลางวัดเลยค่ะ องค์ครุฑมีความสวยงามมากนะคะ แล้วก็ตอนที่เราไปเนาะมีคนมาขอพรกันพอสมควรนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เรื่องที่ขอพรก็จะเป็นเรื่องบุญบารมี หน้าที่การงาน เพราะว่าครุฑเนี่ยเป็นพาหนะของพระอินทร์ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็มีชื่อในเรื่องของการป้องกันคุณไสยต่างๆด้วยค่ะ ภาพที่เห็นนะคะก็จะเป็นภาพครุฑที่อยู่ด้านหน้าวัดเลยนะคะ ที่เราบอกว่าขับรถเข้ามาก็เห็นเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราถ่ายมาให้เห็นหลายๆมุมนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราสามารถเข้าไปสักการะพระประธานในโบสถ์ได้นะคะ ซึ่งว่ากันว่าเดิมเนี่ยขุดพบเศียรพระพุทธรูปที่ด้านหลังโบสถ์ค่ะ แล้วก็เป็นวัตถุโบราณชิ้นสำคัญเลยนะคะ แล้วภายหลังเนี่ยก็นำมาประกอบกับองค์พระซึ่งกลายเป็นพระประธานอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ถึงแม้จะมีเป็นวัดเล็กๆเนาะ แต่ว่ามีความสำคัญค่ะ เพราะว่ามีการบันทึกไว้ว่า วัดแห่งนี้ได้รับการโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าเอกทัศน์ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอยุธยาค่ะ และนี่นะคะก็คือมุมต่างๆภายในวัดนะคะอยุธยานะคะ อย่างที่บอกเนาะ มีหลายวัดมากๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของ เหมือนกับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไปวัดไหนก็น่าจะสวยแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาอยุธยานะคะ ฝากมาวัดครุฑธารามด้วยนะคะและนี่นะคะก็คือพระประธานที่เมื่อกี้เราพูดถึงค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพที่มีลูกหมามาเล่นกับโจค่ะ น่ารักไหมคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ